ค่ะกลับมาลุงแจ่มออนแอร์ช่วงนี้เรากำลังพูดคุยกันถึงเรื่องของโรคร้ายที่นึกไม่ถึงนะคะโชคดีที่กรณีของคุณมณีพันธ์นะคะเจอก่อนแล้วก็รีบแก้ก่อนนะคะคุณหมอบอกว่าเป็นเคสที่1 ใน 1,000เลยก็ว่าได้ใช่ไหมคะ
ครับเจอแล้วคุณหมอตอนนั้นเป็นไงเห็นขนาดนี้
ครับ คือหนึ่งในพันนี่หนึ่งในพันของคนที่เป็นเนื้องอกนะไม่ใช่หนึ่งในพันคนนะเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่า ผมเป็นหมอที่ผ่าตัดเนื้องอกอันนี้ถ้าทำสถิติว่าใหญ่ขนาดไหนในชีวิตของการเป็นหมอนะ
อืม
ผมว่าก็อาจจะอยู่อันดับหนึ่งอันดับสองอะไรอย่างเงี้ยของทั้งชีวิตที่
ค่ะ
อืม
ผ่าตัดมา 20-30 ปีของผ่าตัด
ความหนึ่งคืออันดับหนึ่งเนี่ยความยากในการรักษา
ฮะ ความ
แล้วก็การพบ
ขนาด
ขนาดฮะเ
ขนาดด้วยการ
ขนาด
พ
พบในคนที่
ราะความยาก
ทั่วไปอ่ะ
ของเนื้องอกในสมองเนี่ยมันยากอยู่หลาย ๆ อย่างคือหนึ่งมันยากเพราะว่ามันใหญ่ถ้ายิ่งใหญ่มันก็ยิ่งเอาออกเสียเวลานานใช่ไหมก็ทำให้ผ่าตัดเสียเวลานานเสียเลือดมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าเสียเลือดมากคนไข้ก็อาจจะเป็นอันตราย
ครับเห็นบอกช็อกในระหว่าง
ในระหว่างผ่าตัดได้
ใช้เวลานานไหม
ในรายนี้เนี่ยจริง ๆ เราพอตอนเห็นฟิล์มนะผมคาดว่าต้องใช้เวลาประมาณ 15-16 ชั่วโมงในการผ่าตัดนะ
อืม
เสียเลือดคงต้องเสียเลือดเยอะแน่แต่ไม่รู้เท่าไหร่แต่ละนั้นเป็นในกระบวนการความคิดแต่พอเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงเราก็ต้องเตรียมไว้ให้พร้อมแล้วเรารู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะมาเราต้องเตรียมเลือดเตรียมความพร้อมเตรียมคนไข้ให้พร้อม
ครับ
ระหว่างผ่าตัดเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ย เราผ่าตัดไป12ชั่วโมง
ค่ะ
เหตุที่ผลที่ไปใช้คำว่าครั้งแรกจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะผ่าครั้งแรกครั้งที่2นะเราก็จะทำให้จบแต่ ผ่าไปแล้ว12ชั่วโมงเนี่ยคนไข้ระหว่างผ่าตัดได้เสียเลือดเยอะ
ค่ะ
ระหว่างผ่าตัดเนี่ยความดันของไข้ตกจนแบบว่าวัดไม่ได้แล้วต้องปั๊มเลือดเข้าไปเพราะเสียเลือดก็ต้องปั๊มเข้าไปเนี่ยทำอย่างนี้อยู่
อืม
2-3 ครั้ง
อืม
ในขณะผ่าตัด
ค่ะ
อืม
จน12ชั่วโมงผ่านไปแล้วเนี่ยเราจะเอาเนื้องอกออกได้ไม่หมด
อืม
ยังเหลือประมาณสัก 20% แต่ขณะนั้นเราด้วยการปรึกษากับหมอที่ดมยา
อืม
ระหว่างผ่าตัดบอกว่าถ้านานไปกว่านี้คนไข้ท่าทางจะไม่ไหวเราคงจะต้องพอแค่นี้ก่อนเนื่องจากว่าคนไข้มีการเปลี่ยนเลือดเยอะมากในระหว่างผ่าตัดนะฮะก็เลย
โอ้ครับ
เราจำเป็นต้องจบครั้งแรก12ชั่วโมง
ค่ะ
อืม
ครับผม
ผลของเคสนี้ผ่าตัด2ครั้งด้วยกัน
ครับผม
อีกครั้ง
นะ
อีกครั้งเราก็
หนึ่ง ห่างนานไหม
เราทิ้งช่วงให้คนไข้ได้มีการฟื้นตัวให้เลือดคนไข้มีการสร้างอะไร
อืม ครับ
ทิ้งช่วงไปอีกประมาณ3อาทิตย์เราเข้าไปผ่าครั้งที่2ก็ใช้
ครับ
ค่ะ
เวลาประมาณสัก4ชั่วโมง
อืม
อืม
แล้วเราก็จัดการเนื้องอกทั้งหมดได้
ครับ ใช้เลือดไปเท่าไหร่เลือดในตัวนี้
ครั้ง เลือดในตัวเนี่ยคงจะต้องเสียเยอะเพราะเอาเลือดที่เข้าไปครั้งแรกเนี่ยเฉพาะเลือด อย่างเดียวไม่รวมกับน้ำเกลือไม่รวมกับน้ำเหลืองนะเลือดที่เป็นขวดเนี่ย13ขวด
อืม
เท่าไหร่หมื่น
13ขวดขวดหนึ่งก็ ถ้าคิดเป็นอยู่ก็ประมาณสัก200นะฮะ
อืม
200คูณกับจำนวนเลือด13ถุงนะยังไม่รวมกับน้ำเหลืองจำถ้ารวมกับน้ำเหลืองรวมกับ
อืมครับ
น้ำเกลือด้วยทั้งหมดเนี่ยหมื่นซีซีก็คือ10ลิตร
อืม ครับภาพที่เห็นนี่คืออะไรฮะ
อืมต้อง
อันนี้ก็คือครั้งแรกที่ผ่าตัดออกมาเอาออกไปแล้วครึ่งเห็นรอยแหว่งนั้น
เอาออกเอาออกเอาออก ดำๆออกไปนั่นใช่ไหม
ค่ะ
ด้านนั้น
อ๋อ
แต่ยังเหลืออยู่เรารู้
ครั้งแรกนะ 12 ชั่วโมง
อันนี้ผ่าตัดครั้งแรก
ครับ
ไอ้ที่เบียดไปจนถึงตรงกลางนั้นก็จัดการไปได้เยอะพอสมควรละ
อืม
แต่ก็ยังเหลืออยู่เราก็ลองตามครั้งที่ 2ครับผม
ก็ ครั้งที่สองครับครับ
ถ้ามีรูปถัดไปก็จะเห็นว่าจนครั้งที่2เราก็จัดการได้หมดเกลี้ยงนะอันนี้ยังเหลือครั้งแรกยังแหว่งไปยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะฮะ
อืมยังเหลืออยู่ยัง ครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม
ต้องใช้เวลา 2 ครั้งอ่ะครั้งหนึ่งกับ 10 ชั่วโมง
ครับผม ครับผม
ครับ
ต้องดูแลทั้งเรื่องของเลือดที่เสียไป
อืม
ครับผม
ระบบต่างๆร่างกายคนไข้รับได้แค่ไหนด้วย
ครับผม
คือคนไข้
ใช่
แต่สุดท้ายออกไปได้หมด
ก็ไม่รู้ตัวคนไข้ก็ไม่รู้ตัวคุณหมอก็ทำหน้าที่ไป
อ่ะ โอ้ไม่รู้ตัวราคานาทีนั้น
แต่คนที่
ใช่ใช่
<laughs> นาทีนั้นไม่รู้คนที่เนี่ยลุ้นอยู่นี่คือคนนี้
คน คนที่นั่นที่สุดเครียดที่สุดก็เห็นแค่เป็นเสื้อสีฟ้านี่แหละครับคุณแม่นี่แหละครับใช่ไหมฮะ
ค่ะ คุณแม่นี่แหละค่ะ ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
พ่อก็นอนไม่หลับทั้งคืนเลยรู้ว่าพรุ่งนี้เช้าลูกจะต้องเข้าไปผ่า
ฮะ อืม
ทั้งคืนนอนไม่หลับเลย
อืม
ครับ
ค่ะ
ห่วงอะไรฮะ
กังวล
ค่ะ
กังวลอะไรเอ่ย
กังวล ก็คือ กังวลว่าไม่รู้ว่าจะออกมา
อืม เป็นยังไง
เป็นยังไง
อืม
อืมห่วงลูกห่วง
ค่ะเพราะว่าตอนที่
ห่วงมาก
ใช่ไหม
เห็นครั้งแรกพอไปสแกนเจอปุ๊บโอ้โห
ฮะ
ก้อนหนึ่งเนี่ยใหญ่เหมือนกันใช่ไหมคะ
แล้วมั่นใจในคุณหมอเหรอ
ก็คือก็หนูก็มีความมั่นใจค่ะแต่ถามว่า
ฮะ
ถ้าถึงมือหมอแล้วจะเป็นยังไงเราก็ยัง
อืม ฮะ
ต้องมาวัดกันน่ะ
อืม
ครับ
ใช่ไหมดีกว่าที่ปล่อยทิ้งเอาไว้อย่างนี้
ทำไม
ค่ะ
ฮะทำไมถึงมั่นใจในหมอไทยล่ะอยู่ตั้งนิวยอร์กเลยนะ
อืม
ก็เก่งที่สุดในโลกอยู่แล้วทำไมมาต้องกลับมาใช้หมอไทย
สุดท้ายต้องกลับมารักษาที่หมอคุณหมอไทยเราเนี่ยนะ
เออ
ค่ะก็ยังถือว่า
ทำไมคะ
ทำไม
เรายังโชคดีที่มาเจอห
ฮะ
มอที
ตอนนั้นทำไมถึง
ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าต้องเข้าโรงพยาบาลในเมืองไทยล่ะ
ก็คือคิดว่าถ้าอยู่ที่นั่นเราจะไปก็ลำบาก
ครับ
รักษาที่นั่นราคาก็สูง
อืม อ๋อ
ค่ะ
แล้วเราก็
ฮะ
มันคือการเดินทางเนี่ย
ครับ
ตอนที่ช่วงเดินทางไปมานี่มันจะค่อนข้าง
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่า
มาหาหมอไทยดีกว่า
ให้ รีบกลับมารักษาเลย
แล้วในระหว่าง12ชั่วโมง
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ในระหว่างนั้น12ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
อืมเป็นยังไงฮะช่วงระหว่าง12ชั่วโมงนั้น
ก็
ใจจะขาด
<laughs> พอคือเขากลับมาได้ถึง
<laughs> พูดใส่ไมค์
คุณแม่รบกวนใหม่
นิดนึงนะครับ
เดินกลับมาได้ถึงเครื่องกลับมาถึงบ้านนี่โอ้ใจหายเลย
ใกล้ๆค่ะ อืม
ครับต้องผ่าทั้งสองครั้งใช่ไหม
อืม ใช่
ครับ
ตอน
ค่ะ
คุณแม่สังเกตว่า
ตอนที่ยังไม่ผ่าเนี่ยลุ้นจังนะยิ่งตอนผ่าก็ลุ้นใหม่
ตอนที่เขาเริ่มเป็นอ่ะ
ค่ะ
สังเกตนะที่เขาเริ่มมีปวดหัวเนี่ยมีสัญญาณเนี่ยสักเมื่อไหร่
ผิดค่ะผิดสังเกต คือจะผิดสังเกตก็คือเห็นตอนเวลาที่เขากลับมาเนี่ยเขาเข้า
กลับจากทำงานหรือกลับจากมหาวิทยาลัย
กลับจากบ้านมาระยะหลังที่กลับมาจากเครื่องบินที่บินกลับมาจากอเมริกา
ค่ะ
ฮะ
เขาเข้าบ้านรู้สึกเขาเดินแล้วแบบ
อืม
เดินแบบไม่ตรงอ่ะเดินแล้วแบบ
ครับ
แบบเดินแล้วมันลอยๆลอยๆอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เลยดูผิดสังเกตแล้ว
อืม
แล้วพอรุ่งเช้าตื่นขึ้นมาจะหาของ หาไม่ออกก็นั่งคิดอยู่นะนี่คือหนูที่สังเกตว่ามันคือผิดสังเกตแล้วใช่
อืม ผิดสังเกตอืม
ค่ะ
ค่ะ
แม้อีตรงหาของไม่เจอเนี่ยเป็นกันทุกคน
ค่ะ
<laughs> ใครจะบอก
แต่นี่เขาผิดสังเกตสองอย่างที่หนูแล้วมันไม่ใช่แล้วอะ
ค่ะ
ฮะ
คือมัน
หาของไม่เจอเดินไม่ตรง
น่าสงสัยว่ามันคือไม่ใช่
เดินไม่ตรงหาของไม่เจอสองอย่างละ
ไม่ใช่ มันจะไม่ใช่
ไม่ใช่ไมเกรนแล้วเนาะ
ไมเกรนแล้วค่ะค่ะคงคิดว่า
อืม
มีอาการที่เกี่ยวกับการทำงานสมอง
มีอะไรอยู่ที่ในสมอง
อืม
อืม
แล้วน้องเจี๊ยบนี่เริ่มปวดที่มีว่าเริ่มปวดหัวเนี่ยตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือหรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่ค่ะก็มันจะมาเป็นช่วงสมัยทำงาน
อ๋อทำงานจบ
ทำงานออฟฟิศ
จากมหาลัยแล้ว
จบมหาวิทยาลัยทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมา
ค่ะ
อืม
ทำงานมันก็จะมีอาการปวดหัว
ค่ะ
แต่ก็คิดว่าแค่เครียดเรื่องงานใช่เพราะช่วงนั้นก็งานหนักอยู่เหมือน
อืมก็คิดว่าเป็นงานใช่ไหม อืม
กำลังจะถามน้องหน่อยนะคะมณีพันธ์ว่า
กัน
ก่อนหน้านี้เป็นคนดูแลสุขภาพยังไง แข็งแรงดีไหมแล้วอาการแบบนี้อยู่ๆมาเกิดขึ้นกระทันหันแล้วเจอเลยอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะก็ถ้าถามว่าเป็นคนดูแลสุขภาพไหมก็คิดว่าเป็นคนดูแลสุขภาพที่ดีในระดับหนึ่งก็คือว่ากินผักกินปลาจะ
อืม
หมูก็ทานบ้างแต่แบบไม่ก็จะไม่ทานติดมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ออกกำลังกายไปฟิตเนส
อืม
ก็คือเราก็คิดว่าเราดูตัวเองได้ในระดับหนึ่งดีพอสมควรแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีอะไรที่มันแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายเราอีกอะค่ะ
อืม ครับ
แปลกปลอมนี่มันคือเนื้อที่เกิด
อืม
ครับ
ขึ้นจากกระบวนการในร่างกายเกิดขึ้นได้ยังไงคะเนื้องอกตรงนี้
ใช่
ครับก็จริงๆเราไม่รู้หรอกว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรเรารู้ว่าเนื้องอกชนิดนี้เป็นเนื้องอกไม่ร้ายนะเราผ่าตัดมาแล้ว
ค่ะ
โอ้โชคดีมากนะ
เราผลออกมาก็คือเป็น
ค่ะ
มันไม่ใช่พูดง่ายๆไม่ใช่เซลล์มะเร็งนะ
ไม่ใช่เนื้อไม่ใช่เซลล์มะเร็ง
อืม
แล้วมันก็เป็นเนื้องอกที่มันเกิดตามเยื่อหุ้มสมองเกิดกับใครก็ได้จะดูคุณจะดูแลสุขภาพหรือไม่ดูแลสุขภาพ
บางคนอาจจะเกิดแล้วแล้วก็อาจจะลุกน้อยหน่อยก็ไม่เจอหรืออาจจะ
ครับ ก็ไม่เกี่ยว
ตรงไหนฮะ
หายไป
เยื่อหุ้มสมองตรงไหน
เยื่อหุ้มสมองนี่ก็คลุมสมองทุกๆตรงไหนก็ได้ฮะ
ตรงไหนไอ้สีฟ้านี่ป่ะสีน้ำเงินนี่ป่ะ
ฮะเหนือของสีฟ้านี่ขึ้นไป
ฮะ แล้วที่เกิดคือ
จุดใดจุดหนึ่งมันเริ่มผิดปกติเซลล์มันเริ่มแบ่งตัวมันก็โตวันโตคืนจากจุดก็กลายเป็น2มิล3มิลเป็นเซนเป็น
อ่า ฮะ อืม ครับ
4เซนอะไรก็โตขึ้นไปเรื่อยๆเพราะ
ครับแต่อย่างอันนี้ก็คือเกิดจากจุดตรงนี้ใช่ไหม
อันนี้ก็คือ เยื่อหุ้มสมองในบริเวณนี้ฮะบริเวณกึ่งกลาง
อืมแล้วก็บวมไล่สมองเข้ามา
แล้วก็ โตขึ้นมา
อืม
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เบียดนี่ก็เบียดสมองเข้าไป
กดสมองลงไป เบียดสมองมา
ฮะมันพอมันโตมันก็เบียดมันก็
ดิฮะ
ค่ะ
ดันอันอื่นออกไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วจริงๆแล้วสมมตินะคะถ้ามันไม่ใช่เนื้อร้ายเนี่ย
ครับผม
บางคนอาจจะเคยเจอเหมือนกันเจอลูกเล็กๆต้องผ่าหรือไม่ผ่าก็ได้แล้วแต่คุณหมอจะพิจารณา
ครับ อ๋อปกติโดยหลักการแล้วเนี่ยถ้าเรามีก้อนเนื้อผิดปกติในสมองเนี่ยถ้าผ่าตัดได้ต้องผ่าตัด
อ๋อ
นอกจากเสียแล้วว่าเรามองแล้วว่าผ่าตัดเป็นไปไม่ได้เช่นในบางตำแหน่งอย่างเช่นในแกนสมองเลยซึ่งในแกนสมองนี่เหมือนเป็นศูนย์รวมคอมพิวเตอร์
ค่ะ
โอ้ยาก
ทั้งหมด อันนั้นทำไม่ได้ก็อาจจะต้องหาวิธีอื่นแต่ถ้า
ยากมากเลยนะ อืม
ในบริเวณอื่นๆจำเป็นที่จะต้องพิจารณาก่อนว่าผ่าได้หรือไม่ได้
ครับ แล้วอย่างกรณีนี้ ไม่ถูกไม่ถึงแกนสมองใช่ไหม
อันนี้ ครับผมอันนี้ยังไม่ถึงแกนสมองนะฮะแต่
แล้วกระเทือนกระทบกระเทือนอะไรกับ การทำงาน
ก็จริงๆแล้วก็
ปกติไหม
ปกติเนี่ยก้อนเนื้อที่อยู่ในสมองเนี่ย ทุกส่วนของสมองที่บริเวณที่มันสัมผัสยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งสัมผัสเยอะ
อืม
ความยากของมันก็อยู่ตรงที่เราจะทำยังไงที่จะเอาความผิดปกติก้อนเนื้อออกโดยที่สมองดีๆไม่กระทบกระเทือนอันนั้นคือสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญ
ไม่กระทบกระเทือน
แล้ว
อืม
นะฮะ
มั่นใจแค่ไหนตอนที่ <laughs> เจอเคสนี้นี่
ก็จริงๆ มั่นใจแค่ไหนเนี่ย
มั่นใจ 100%ไหม
เรามั่นใจว่าเรา คงช่วยคนไข้ได้นะแต่สิ่งที่เราช่วยคนไข้ไม่ได้ก็คือช่วยให้คนไข้เป็นเนื้อร้ายหรือไม่ใช่เนื้อร้ายนี่ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
อย่างที่สองก็คือเราก็คงช่วยในงานที่ว่าเตรียมความพร้อมให้ได้มากที่สุดนะก็อย่างเช่นเรารู้ว่าจะต้องเสียเลือดเราต้องเตรียมเลือดเรารู้ว่า 16 ชั่วโมงเนี่ยเรามีทีมงานที่จะผ่าตัด16
อืม อืม
ชั่วโมงได้ไหมแม้กระทั่งหมอผ่าตัดในทีมเนี่ยเราต้องเตรียมไว้ตั้ง
อืม อืม
3-4 คน นะถึงแม้ผมจะเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยใช่มันเหมือนไม่ต้องสุดท้าย
อ๋อ เป็นทีมใช่ไหม เพราะคุณหมอคงยืนไม่ไหวเหมือนกัน
เราก็คงต้องวิ่งผลัดอะนึกออกไหมฮะในตอนไหนที่เราจะต้องวางทีมไว้ทำงานกันยังไงนะครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็คือความสำคัญของทีมเวิร์กไม่ใช่ทีมงานของแพทย์ผ่าตัดอีกทีมงานของพยาบาลที่ส่งเครื่องมือทีมงานของวิสัญญีแพทย์ทีมงานของห้องแลบที่จะต้องคอยตอบสนองเราตลอดเวลาก็คือมันใช้ทีมงานที่ใหญ่มากไอการผ่าตัดแบบนี้ก็คือ
10กว่าชั่วโมง ใหญ่ใช่ไหม อืม
เอาว่า10 ปีเราอาจจะไม่ได้ผ่าตัดแบบนี้เลยเราอาจจะผ่าตัดในงานที่ง่ายๆกว่านี้
จะต้องละเอียดอ่อนมากนะครับเพราะว่าถ้าคุณหมอไปสะกิดถูกประสาทสักเส้นหนึ่งอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นในร่างกายได้
ครับผม ใช่ เบื้องหลังของการผ่าตัดแบบนี้มันยังต้องอาศัยเทคโนโลยีด้วยมันต้องอาศัย
ค่ะ
ความชำนาญในการผ่าตัดและต้องเป็นการผ่าตัดผ่านกล้องอีกเพราะว่า
อืม
สมองเราเนี่ยเราจะใช้ตาเปล่าเนี่ย
มันเล็กใช่ไหม มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
มันคงไม่ละเอียดพอ
ไม่ได้
ค่ะ
นะโดยเฉพาะในกรณีที่อยู่ลึกมากๆเนี่ยลึกก็ไปต้อง10
อืม
เซนอยู่ในหลุม
ลึกไหมนี่ลึก
ลึกอ่ะเพราะก้อน10 เซนก็หมายความว่าเราต้องไปถึงประมาณ10 เซนเราถึงจะเอาก้อนนี้ออกมาได้นึกออกไหมแล้วเรา
10 เซนโอ้โหจากสมองเรา
อืม
จะทำยังไงที่บริเวณรอบข้างเป็นสมองส่วนที่สำคัญหมดมันอุปกรณ์ที่สำคัญก็ต้องใช้กล้อง
ครับ
เรายังต้องมีเครื่องมือนำทางอีกเพราะว่าพอเราลงไปทำผ่าตัดเนี่ย
อืม
มันภาพคอมพิวเตอร์เนี่ยเอ็กซเรย์เรามาหรือว่า MRI มันชี้ให้เห็นเมื่อกี้พอชี้ให้ดูดำดำขาวๆเราก็รู้แล้วความเป็นเนื้องอก
ค่ะ
ครับ
แต่ในสถานการณ์จริงๆเนี่ยเนื้อมันดูเหมือนกันหมด บางทีเราต้องใช้เครื่องมืออย่างเช่น
อืม
navigator นำทางว่าอ๋อตรงจุดนี้เป็นขอบแล้วนะเหมือนกับเรามีแผนที่เหมือนเราขับรถแล้วเรามี navigator บอกเราจะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน
อ่าครับ อืม อืม
เราทำผ่าตัดก็เหมือนกันเรามีเครื่องมือ
ครับ
navigator เราก็จะเมื่อเราสงสัยเราก็เอาใช้เครื่องมือที่
อืม
ชี้ตำแหน่งดูว่าเอ๊ะตอนนี้เราอยู่ตำแหน่งไหนของฟิล์ม เราก็ถึงจะทำงานได้ราบรื่นนะเพราะฉะนั้นมันต้องอาศัย
แล้วพักฟื้นนานไหมฮะ
ครั้งแรกเขาอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมดหลังจากผ่าตัดอีกประมาณสัก10 วัน10 กว่าวัน
นะ 10 วันนะ
ค่ะ
ครับผม
อ่า
ก็ไม่นานมากนะ
ไม่นานค่ะ
เป็นกรณีที่โชคดีนะไม่ได้โชคดีแบบนี้นะกรณีแบบนี้คือเป็นกรณีที่โชคดีมากๆครับผม
ฮะ เออ ใช่ แล้ว นิ้วประสาท
ทุกอย่างเนี่ย
ทำได้ทุกอย่าง
ตาเป็นไงฮะ
ก็จะถามว่าปกติบางทีเพราะว่า
อ่า
เออ
อย่างมีต้องขออนุญาตโยงไปว่า
ครับผม ครับผม
มีเคสที่เคยประสบอุบัติเหตุแล้วต้องผ่าตัดสมองกลับมาเนี่ยเขาคนละคนเลยนะ
ครับ
เออใช่
ครับผม
ไม่เหมือนเดิมบ้างอะไรบ้าง
ครับผม
คุณมณีพันธ์เป็นยังไงคะ
เป็นไงฮะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีอะค่ะแล้วก็เป็นทีมงานของหมอด้วย ที่เก่งก็คือตัวเองกลับมาปกติทุกอย่างคือสามารถจำได้ทุกคน
อืม เนาะ
สามารถพูดได้เหมือนเดิมภาษาก็ใช้ได้เหมือนเดิมมันอาจจะมีปัญหาบ้างนิดหน่อยในแง่ของสายตา
อืม
ค่ะ
ทางด้านขวาค่ะ
มีดี
อืม
ที่ว่า
กว่าเดิมนิดนึงไหมคะ
ที่โดนกด
ที่
<laughs> คือดีกว่าเดิมคือไม่ปวดหัวแล้ว
ดี
<laughs> มันดีกว่าเดิมคือไม่ปวดหัวแต่ว่ามันก็คือมันมองไม่เห็นเต็มลานสายตา
อืม เต็มอ๋อเหรอ
ก็คือมันต้องใช้
อืม
ความระมัดระวังในการ
ครับ
มองทางด้านขวามากค่ะ
อืมคุณแม่บอกเดินไม่ตรง ตรงยังเดินตรงยัง
ตอนนี้ คิด
เดินตรงยัง
ว่าตรงแล้วนะคะ
ของยังหลงหลงลืมลืมไหม
ตอนนี้เดินดีแล้ว
แล้วหลงหลงลืมลืมเป็นไง
ก็ไม่นะคะ
ตอนนี้ไม่ละ
ไม่เลย
ค่ะ
อืมจำได้หมด
หลังจากผ่ามาแล้วก็โอ
จำได้
อืม
เค
ก็เหมือนปกติเลยนะคุณ
ครับจริงๆเหมือนกับปกติก็มีปัญหาเรื่องลานสายตาแคบซึ่งอันนั้นก็ปรับเปลี่ยนด้วย
ก็ไม่เคยบ่นว่า
คำว่าลานสายตาหมายความว่าเวลาเรามองไปตรงๆเราจะเห็นด้านข้างทีนี้เขาจะอาจจะเห็นแคบเข้ามาหน่อยหนึ่งเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นการแก้ก็คือเขาก็ต้องหันศีรษะตามไปอีกนิดหนึ่ง
อืม
ค่ะ
แค่นั้นเอง
สมองด้านหลังนี่ก็ถ้าเคยได้ยินก็เป็นเรื่องของการหายใจ
ครับผม
ใช่ไหมเกี่ยวไหมคะถ้า
ถ้าแกนสมองใช่ใช่ตรงนี้จะยิ่งสำคัญมากใช่ใช่ใช่ครับผม
ตรงนี้สำคัญใช่ไหมคะ ระบบหายใจเลยบาง
อืม
ใช่เกี่ยวกับการหายใจ
คนที่แบบโดนตีให้ทอยแล้วเสียชีวิตก็มี
ใช่ เสียชีวิต
ตาย
นะคะ
ก็มีใช่
เลยแหละนะ
ตายเลยแต่ว่าเนี่ยโอ้ต้อง
<laughs> ครับ
ชื่นชมฝีมือคุณหมอไทยนะคะ
อืม
สามารถเอาเคสยากๆอ่ะนะคะ
ครับ
ครับผม
ขนาดลูกเบสบอลนะ
เพราะเรื่องสมอง
<laughs> เอาออกไปได้คือแก้ปัญหา
เรื่องสมองเรื่องใหญ่
คือการผ่าตัดครั้งนี้คือเอาตัวปัญหาออกไปก่อน
ครับผม ครับผม
เอาตัวนั้นก็ออกไปก่อน
ครับผม
ส่วนที่เหลือก็เขาอายุยังน้อยด้วยก็
ตอนนี้ก็ฟื้น
ฟื้นฟู
ก็รอฟื้นฟูใช่ใช่
ตัว อืม
หน้าที่หลักเราก็คือตอนนั้นก็คือเพราะปกติเนี่ยผ่าตัดสมองเนี่ย
ครับ
นอกจากเราเอาโรคของคนไข้ออกไปแล้วนะเราต้องอย่าให้บริเวณข้างเคียงมันกระทบกระเทือนมีหลายๆกรณีที่แบบเราทำแล้วเนี่ย
อืม ฮะ
ของเดิมที่ปกติอยู่แต่มันจำเป็นต้องที่เราจะต้องทำงานชนิดใดชนิดหนึ่งมันเกิดความกระทบกระเทือนมันก็ส่งผลให้เกิดหลังผ่าตัดได้
ครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราระมัดระวังตรงนี้เป็นแบบทำให้เต็มที่เนี่ย
อืม
บางทีถ้าโชคดีๆแบบนี้ของคนไข้โชคดีแบบนี้ก็ทำให้เขากลับมาเป็นปกติอย่างนี้ได้
ค่ะ
เดี๋ยวยังมีนะนี่ที่สหรัฐอเมริกาอย่างที่บอกคนไทยเนี่ยอยู่ต่างประเทศเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมีอีกเคสหนึ่งนะฮะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวโทรเข้ามาเลย
มาจากฮอลแลนด์เลยคราวนี้
ค่ะ
ครับไปป่วยในฮอลแลนด์
ค่ะแล้วก็เกิดจากโรคที่ไม่คาดคิดเหมือนกันนี้นะคะ
อืม ใช่เป็นโรคที่ไม่น่าเชื่อนะครับเดี๋ยวเราฟังดู
ค่ะลุงแจ่มค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะมาคุยกันต่อคุณหมอยังอยู่กับเราคุณมณีพันธ์แล้วก็คุณแม่ปราณีด้วยค่ะ
ครับ